เพื่อน YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็จะมารีวิวเปิดภายในของตู้เชื่อม Naza เอ็น แซด ดับเบิลยู สองร้อย ให้ได้ชมกันเป็น ep สอง นะครับ อี พี แรกก็ Unboxing ไปแล้วนะครับอ่ะอันนี้ ep สอง ตอนนี้ผมก็ได้ถอดน็อตไว้แล้วครับ แต่เรามาดูภายในไปพร้อมๆกันนะครับ อ่าดูนะครับอ่าเดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน มันจะเป็นอย่างนี้ฮะ มันจะเป็นอย่างนี้ จะเลื่อนเปิดวิธีนี้ครับ เนี่ยครับ ก็คือจะคลายน็อตออกก็จะเลื่อนเปิดอย่างนี้ เปิดออกมานะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอ เค มาดูกันนะครับ นี่ผมติดใจตรงนี้ครับ ผมติดใจที่คอยหม้อแปลงใหญ่ครับ อ่าไม่รู้กล้องจะโฟกัสเห็นไหมเนี่ยคอยหม้อแปลงใหญ่มากครับ แล้วที่ผมไปศึกษาดูนะครับ ขดลวดตัวนี้นะครับเนี่ยขดลวดตัวนี้ จะเป็นขดลวดเส้นเล็กๆ หลายๆเส้นมัดรวมกันครับ เท่าที่ไปศึกษามาคร่าวๆนะครับเขาจะบอกว่า ไอ้ตัวนี้เป็นหม้อแปลงความถี่สูง ความถี่สูงจะไม่วิ่งบนหน้าตัดของลวดทองแดงครับ จะวิ่งที่พื้นผิวของของลวดครับ ก็แสดงว่าถ้าเป็นใช้ลวดเส้นใหญ่เส้นเดียว ไม่เหมาะกับความถี่สูงครับผมไอ้นั่นจะเหมาะกับความถี่ต่ำแต่ถ้าเป็นหม้อแปลงความถี่สูง จะวิ่งที่พื้นผิวของเส้นลวดครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มามัดเป็นเส้นเล็กๆหลายๆเส้นรวมกันจะ วิ่งได้ดีกว่า กระแสไฟจะวิ่งได้ดีกว่านะครับอ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆกันนะครับ เดี๋ยวผมขอถอดน็อตตัวนี้เลยแล้วกันไอตัวบังลมบังลมทำมาได้ดีมากครับเนี่ย มีตัวโค้งหลบมุมพัดลมทำน็อตทำตัวจับดีเดี๋ยวผมดูด้านบนก่อนที่จะถอด นี่ก็น่าจะเป็นแผง control ตัวนี้ก็จะเป็น trim pot ไม่รู้ว่าเป็น trim pot ปรับตัวเลข หรือจะปรับกระแสอะไรนะฮะ และด้านในก็จะมี trim pot อีก เดี๋ยวเรามาถ่ายให้เห็นมุมนี้กันอีกครับ trim pot อีกสามตัวนะฮะ หนึ่งตัวสองตัวสามตัว ตัวนี้เราไม่เข้าใจหรอกนะครับว่ามันใช้งานอะไร เพราะผมก็ไม่ได้เป็นช่าง เชิงลึกขนาดนั้นผมไม่ทราบนะครับผม ก็มีรีเลย์หนึ่งตัว วงจร soft start นะครับผม ก็มี thermistor ครับผม น่าจะเป็น สิบหก พี อะไรประมาณนี้ครับ เอาไว้ทำเข้าไปวงจร soft start ครับผม ก็มีชุดมอเตอร์ เอ้ย ชุดหม้อแปลงที่จะไป ขับเป็นชุดไดนะครับ ไฟยี่สิบสี่โวลต์ตัวนี้เป็นพัดลม auto นะครับผม ถ้าเราเสียบปลั๊กพัดลมจะยังไม่ทำงาน จนกว่าจะมี load คือจนกว่าจะมีการเชื่อม แล้วพอเวลาเราเชื่อมไป เราหยุดเชื่อมสักพักหนึ่งพออุณหภูมิไม่ร้อนถึงขั้นปกติ พัดลมก็จะหยุดทำงานอัตโนมัติครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองถอดน็อตกันนะครับ น็อตขันก็แข็งมาก แป๊บนึงครับ ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะครับ ผมไม่ใช่ช่างซ่อม ไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์ ผมไม่ได้รู้เชิงลึกขนาดนั้นครับ ก็สอบถามจากขอความรู้จากช่างที่เขาเก่งๆ แล้วเราก็เอามาประยุกต์ใช้ครับอ๋อถอดไม่ได้ เดี๋ยวเราถอดน็อตตัวนี้ตัวนึง ถอดมันทุกอย่างครับ ที่มันจะทำให้ท่านผู้ชมเห็น เพราะผมก็อยากเห็นเหมือนกันครับ เราข้อมูลทางเชิงลึกผมอาจจะไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ก็ต้องขออภัยไว้ด้วย นี่ แต่ผมชอบสะสมชอบซื้อสะสมแล้วก็มาปรับแต่ง อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอ้ทำดีมากเลย ช่องโอ้ขอโทษครับช่องบังลมนี่ทำมาดีมากครับ นะฮะบังลมทางด้านข้างออกแบบมาใส่ใจมากครับ แล้วก็ด้านบน เพื่อจะรีดลมให้เป่าผ่านแผงซิงค์นะครับ อ่ามาดูกันครับ capacitor ให้มาที่ ผมดู สี่ร้อยเจ็ดสิบ อ่าสี่ร้อยโวลต์สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครสองลูกครับผม สี่ร้อยโวลต์สี่ร้อยเจ็ดสิบไมโครสองลูก อ่าวงจรเป็น full bridge นะครับมี ไอ จี บี ที ฝั่งละสองตัว ไอ จี บี ที สองตัว นะครับ ไอ จี บี ที ด้านล่างก็มีสองตัว นี่ดูกันนี้กันเลยก็ทำมาสวยงามนะครับเรียบร้อย นี่นะครับถ้าเราเห็นนะครับเนี่ย ไอ จี บี ที หนึ่งตัว ไอ จี บี ที สองตัว อันนี้ก็เป็น bridge diode bridge diode ตัวนี้ก็น่าจะเป็นห้าสิบแอมป์ ไม่น่าจะเป็นยี่สิบห้าแอมป์มากกว่าครับยังไม่ไม่แน่ใจน่าจะเป็นยี่สิบห้าแอมป์ครับ โอเคครับ ฝั่งนี้ก็จะมี ไอ จี บี ที อีกสองตัวครับ จี บี ที สองตัวอันนี้เป็นไดโอด ไดโอดเรายังไม่รู้นะครับว่าใช้เบอร์อะไรเพราะผมก็ยังไม่ได้รื้อเลยนะครับ ไดโอดตัวนี้ ไดโอดให้มาทั้งหมดสามตัวครับผมเนี่ย ไดโอดให้มาสามตัวครับ หนึ่งตัวสองตัวสามตัวครับ เดี๋ยวให้มาสามตัว จี บี ที สี่ตัว หนึ่ง สองชุดสาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่เป็น full bridge ครับผม ก็ดีนะครับผมใช้ได้ ดู บัตรบาร์นำกระแสก็เป็นทองแดงครับผม สองเส้นเลยครับทั้งด้านบวกด้านลบเป็นทองแดง นี่นะครับภายในครับ นี่คือแผง control ถ้าจะให้ดีเราก็อาจจะมันไม่มีที่วาง cap เพิ่มเราก็อาจจะถอดของเก่าออกไปเลยแล้วก็ซื้อพันไมโครสองลูกมาแทนที่เดิมก็ให้มันเป็น สองพัน ไมโครไปเลยก็น่าจะดีครับ พัดลมก็มีช่องระบายลมช่องรีดลมเป่า heatsink สามชิ้นนี้ ก็โอเคนะครับโอเคมากๆเลย งานทำออกมาได้เรียบร้อยดีครับ หม้อแปลงแกน toroid ครับ เป็น ฟอร์ไลท์ครับน่าจะใหญ่พอสมควร ผมดูก็ใหญ่นะครับ ไอ จี บี ที ก็จ่ายกระแสไฟได้แรงดี แต่เราก็อย่าใช้ในที่ที่ไฟมันตกมากๆแล้วกันเพื่อความปลอดภัยครับผม ไอ จี บี ที มันจะแพ้ไฟตกครับไฟตกไฟกระชากนี่ไม่ค่อยเหมาะเท่า มอสเฟต ครับ นี่ครับดูกันชัดๆถ้าใครสนใจก็ลองดูครับเดี๋ยว อี พี สาม ผมจะไปลองเชื่อม เชื่อมโดยที่ยังไม่ได้ปรับแต่งอะไรทั้งสิ้น ดูกันใกล้ๆนะครับ มี trim pot สามตัวสี่ตัวครับ คือผมยังไม่รู้ในวงจรมันว่ามีอะไรบ้าง ตอนนี้เรามาเปิดชมกันแค่นี้ก่อน เปิดชมไปพร้อมๆกัน ไอ จี บี ที สี่ตัว bridge diode หนึ่งตัว capacitor กี่ไมโครนะ capacitor สี่ร้อยเจ็ดสิบสองตัวน้อยไปนิดนึง แล้วก็ไดโอดจัดเรียงกระแส สามตัว แต่เบื้องต้นผมคิดว่าผมคงต้องจับ cap สองลูกนี้ออก แล้วก็เอาพันไมโครยัดลงไปแทนให้เป็น สองพัน ไมโคร ก็น่าจะดีขึ้น โอเค สวยงามครับ ก็ทำมาได้ดีฮะ เดี๋ยวทีนี้หันด้านหลังให้ช่างอิเล็กทรอนิกส์เขาดูว่ามันเป็นวงจรแบบไหนยังไงนะครับ ส่วนเราไม่ใช่ช่างอิเล็กทรอนิกส์ครับ โอเคครับผม นี่ตามนี้เลย สิ่งแรกที่สะดุดตาผมคือมันสวยครับ ผมก็เลยซื้อมา นี่ สวยงาม โอเคนะครับ ในคลิปนี้ก็จบแค่นี้ก่อน ไว้ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ